ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับวันนี้เราจะมาจัด deck สาวน้อยบุปผาแห่งความทรงจำคราวเดียนะครับผม ถ้าหากว่าโลโลวาเนี่ยเป็น deck token สายตั้งรับ คราวเดียก็คงจะเป็น deck token สายโจมตีนะครับผมด้วยความสามารถนะที่เธอมีนั่นก็คือ retire rear guard ของคุณสามใบจนจบ turn unit นี้ได้รับ con ช่อง vanguard plant token ของคุณทั้งหมดได้รับพลังโจมตีบวก ห้าพัน และได้รับหนึ่ง drive และอีกความสามารถนึงนะครับ auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast หนึ่งเลือก plant token ของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้น และ unit นั้นได้รับพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดออเดอร์ที่มีชื่อแตกต่างกันทุกๆสองใบ ใน drop zone และ bind zone ของคุณจนจบ turn นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ทำให้โทเค็นของคุณนั้น บุกเร็ว บุกแรงแซงทางโค้งได้เลยนะครับผม แล้วนอกจากนี้ตัวนางเองก็มีความสามารถที่ buy order ในหลุมแล้วก็ call plant token ได้สองใบนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มี plant token เล่นหรือ unit ให้คราวเดียกินนะครับ เอาละครับเรามาดู deck list ของ deck นี้กันดีกว่าครับผม ไปกันเลยเอาละครับเราก็จะมาดู list deck ของ Claudia กันนะครับผม โดย ride line ของเราเนี่ยผมจะเลือกเป็น ride line ของโลโลวานะ เพราะว่าผมชอบที่ว่ามัน เสกโทเค็นให้เราฟรีนะครับ ในช่วงต้นเกมได้นะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะชอบใช้ ride line ซอก้านะ เพราะว่า เอามาแบบหาออเดอร์แล้วก็ทิ้งออเดอร์ออเดอร์เยอะนะครับผมทิ้งออเดอร์เยอะๆจะทำให้ plant token มัน บวกพลัง แต่อันนี้ ผมชอบที่มันมีโทเค็นเอาไว้ให้เราบุกต้นเกมนะเพราะ deck นี้เป็น deck ที่เร็วนะครับ ต้องบุกเร็ว อ่าแล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว van นะครับคราวเดียสามใบนะครับ อืม ต่อมาเป็นออเดอร์ใบใหม่นะครับผมจาก เอ่อเขาเรียกนะกล่องของเรียนอนนะครับผมอ่า soul blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ rear guard เกณฑ์หนึ่งและตามขวาของคุณได้รับ ห้าพัน จนจบ turn นะครับผม ของดีมากแต่ข้อเสียก็คือถ้าเล่นบ่อยเนี่ย soul จะหมดได้นะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งที่ช่วยเราตีแรงนะครับ มังกรกระดูกนะครับผม ไม่ใช่สิต้องเรียกว่ามังกรคุกแดนชำระผู้เวียนว่ายนะครับผมก็ทุกครั้งที่เราเล่นออเดอร์เราก็จะโดดตัวนี้มานะ แล้วพอมันอีก turn หนึ่งถ้ามันยังอยู่เราก็จะเอาให้คราวเดียเนี่ยกินแล้วก็เราค่อยเล่นออเดอร์มาใหม่นะครับผมมันก็จะเวียนกลับมาเรื่อยๆ เป็นการ์ดทิ้งแล้วก็การ์ดบุกตอนช่วงเกรดสองเกรดสามของเรานะครับผมอ่าแถมมันมีคีย์อีกด้วยเป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้ก็จะเป็น พัดพาราลาฟิลอสนะครับผมเอามาเสกโทเค็นนะเพราะ deck นี้แทบไม่ใช่บาร์เลย ก็จะ call เพนโทเค็นได้สองตัว อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์นะครับผมเอามาทำให้คลาวเดียบวกอีกได้นะกลายเป็นสี่ได้แบบตีแบบจุกๆเลยสี่ได้ให้อีกฝ่ายวันเกนะครับหรือจะเอามาใช้ตอนเกรดสองก็ได้นะครับแบบเกมเร็วทำให้ แวนเราเนี่ยได้ twin drive แล้วก็มังกรกระดูกก็โดดมาเพื่อแบบเสริมพลังเนาะ อ่า ต่อมาครับอันนี้ครับการ์ดยิงนะครับผมผมใส่มาเพราะว่าคอนมันฟรีนะ ตอนแรกก็คิดอยู่จะใส่ที่มัน counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งแล้วยิงดีไหมแต่ว่ารู้สึกว่าเปลืองคอนเนาะอันนี้ดีกว่าคอนมันฟรีนะครับผม แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้เราเอามาทิ้ง <laughs> เอามาทิ้งบวกพลังโทเค็นนะ อันนี้ก็ นี่ครับน้ำแดงนะครับน้ำวายเอามาเป็นช่วงเอาไว้เป็นออเดอร์ช่วง late game นะจะทำให้โทเค็นเราบวกพลังแล้วก็บวกคีย์นะครับผม ตีได้สองรอบด้วยเรียกว่าแรงๆกันไปเลย ต่อมานะครับแมวนะครับผมเอามาเพื่อเอาโทเค็นทั้งหมดเนี่ย ลงหลุมไปนะครับเพราะบางจังหวะเนี่ย ออเดอร์ไม่มีเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมพูดโทเค็นใช่ไหมโอ้ตายแล้วผมพูดผิดขอโทษด้วยเอามาเพื่อให้เอาออเดอร์เนี่ยลงหลุมนะครับเพราะว่า deck นี้ยังไงเราก็ เน้นออเดอร์ชื่อไม่ซ้ำอยู่ละยกเว้นแค่ใบนี้เนาะ อืม และเอามานะบางจังหวะออเดอร์ไม่ขึ้นนะครับคนดวงสวยนะครับผม อันนี้นะครับ คาริโอฟิลุสนะครับใส่มาใบหนึ่งก็เพียงพอแล้วเพราะ deck นี้ไม่ค่อยได้จ่ายอะไรเยอะนะทั้งเกมเนี่ยผมเล่นมา สามสี่ เกมเนี่ยผมใช้วันนี้ได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับผมเอามาแบบกด soul เยอะไปหน่อยลืมดู soul อะไรอย่างนี้นะครับก็เอามาใช้นะครับผม อันนี้นะครับ นี่แมกโนเลียร่างทองนะครับผมเอามาจิ้มโทเค็นบวกพลังนะเพราะว่าเป้าหมายของ deck นี้คือเอาโทเค็นพลังเยอะๆนะครับมันจะได้ตีหลายรอบ อันนี้ตัวเกณฑ์เนี่ยนะครับซาเวียนะครับตัว call โทเค็นฟรีของเรานะครับผมแค่ลงมาก็บวกโทเค็นแล้วเอ้ยไม่ใช่เสกโทเค็นแล้วนะครับผม อันนี้เกรดศูนย์นะครับผมเอามาแบบโถมโถมโถมช่วงเกมนะเพราะมันเป็นเกรดศูนย์นะเอามาก็ชุบเรียกมังกรกระดูกแล้วก็ชุบเลียหรืออะไรก็ได้นะครับที่เราโม่ได้แล้วก็ลงมาตีแต่โชคดีเราก็อาจจะชบ โม่โทเค็นทำให้เอ้ยไม่พูดผิดโม่ออเดอร์ได้นะครับทำให้ออเดอร์มันเยอะแล้วก็โทเค็นเราจะได้บวกพลังเยอะๆเนาะ ต่อมาก็จะเป็น พี จี นะครับผมใส่มาสี่ใบ มันก็ใส่ได้สี่ใบอยู่แล้วแหละ พี จี อ่ะนี่มีกระจกด้วยของใหม่ของใหม่เสียดายที่ไม่ฟอยล์นะเรารอฟอยล์อยู่นะครับ เค เค ส่งฟอยล์มาให้ผมหน่อยอันนี้จะเป็นฮิลนะครับผมใช้ฮิลธรรมดาเนาะ เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าเพื่อนผมเล่นอะไรกันบ้างนะครับช่วงนี้ก็เลยใช้ฮิลธรรมดาดีกว่า มันก็ชิลหมื่นห้าเนาะ ใครจะใช้ฮิลเทคอะไรก็ใช้ได้นะครับผมแต่พอดีช่วงนี้แบบยังไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเล่นอะไรกันก็ใช้ฮิลธรรมดาไปก่อน อันนี้ก็ over นะครับ front ใส่สองนะครับเอามากาดกาดหนักๆ draw ใส่สามนะครับผม ต่อมาคีนะครับผมใส่มาหกใบนะครับ อืม เยอะเลย อ่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการเล่นของ deck นี้กันเลยครับผม โอเคครับ เราก็จะมาลองเล่น deck นี้ให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นจั่วการ์ดมาก่อน ห้าใบนะครับผม นี่เปลี่ยนไปสองครับ อันนี้มังกรกระดูกขึ้นอย่างนี้ดีมากเลย ชุบ แต่ทางที่ดีก็ควรมีทั้งมังกรแล้วก็มีทั้งออเดอร์นะครับผม โอเค สมมุติว่าเราเริ่มก่อนนะครับ ชัวร์หนึ่งชุบ โอ้ยไม่มีออเดอร์ไม่เป็นไร เราทิ้งมังกรไปก่อนครับ ไหลอีกเกณฑ์หนึ่ง คอแพลนนะครับ ชุบคอมาด้านหลัง อ่าจะได้ปลอดภัย แล้วก็ผ่านครับ นี่ก็ถึงตายฝ่ายเขาก็น่าจะตีเราสักหนึ่ง dam เนาะโชดี นี่ โอเค turn ของเราจั่วการ์ดนะครับผม มืออย่างนี้ไม่มีออเดอร์อย่างนี้เราจะบุกไม่ได้นะถ้ามีออเดอร์เนี่ยจะดีมากเลยเพราะเราจะโดด มังกรกระดูกมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเอ่อ ride มันเกรดสองแล้ว call plant token มาตรงนี้สองใบตีสาม wave เลยนะครับผม อันนี้เราน่าจะยังบุกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะ เล่นธรรมดาแบบชิวๆไปก่อนนะครับทุกคนตีท้าย call สองตัว ดูจากมือผมแล้วผมไม่รีบบุกก่อนแล้วกัน ผม call อย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ call แมวมา จุ๊บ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  เอาออเดอร์สักใบนะครับ ส่วนตัวเอายิงไปแล้วกันคิดอะไรไม่ออก ไม่ค่อยได้ยิง จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ใบนี้เท่าไหร่นะ เอามาทิ้งแล้วส่วนใหญ่ใบนี้ ไม่ค่อยได้ยิง โอเคแล้วเราก็ ตีเลยครับสิบห้าจุ๊บจุ๊บ เช็คครับไม่มีอันนี้ก็ตีสิบห้า ผ่านครับ ถึงอีกฝ่ายเนี่ยก็ ride เกียร์สองเขาจะตีเราประมาณอีกหนึ่ง dam เนาะเออคิดพลังโอเคผ่านแล้ว ตาเราครับ draw ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบนะครับผม ก็จังหวะนี้ ผมจะทิ้ง ทิ้งอะไรดีนะทิ้งคิวแล้วกัน ไม่สิทิ้งแมวแต่ถ้าแมวมันจะเอาออเดอร์มาใหม่ได้อะอืม อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าจะบุกไหมผม สมมติเราไม่เจอที่ deck เร็วอ่ะไม่เจอพวก deck เร็วเราก็อาจจะยังไม่บุกมากก็ได้ อืมเพราะส่วนตัวคือผมเป็นคนชอบป้องกันเลยไม่อยากทิ้งพวกคิวมืออ่ะบุกไปเลยก็ได้บุกบุกบุกไป คนดูงงแล้วสรุปมึงจะบุกหรือมึงไม่บุกนะครับผม <laughs> โอเค ride เกียร์สามนะครับ ทีนี้กด van นะครับผมกินสามไปเลยชุบชุบชุบ อ่า plant token เราก็จะ บวกพลังแล้วนะครับผม นี่เราก็เล่นไปนี่ นี่ ชุบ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 เอาออโดไอออโด ออเดอร์นะครับผม อีกหนึ่งใบลงไปเอาอะไรดีนะ เอาบวกได้ละกันไม่น่าได้ใช้ละ เพราะมือไม่มีออเดอร์เล่นเลยไม่น่ามีอะไรให้เราทิ้ง อือฮึ ชุบ แล้วก็ ขอไปนี้ กดเคาน์เตอร์บัสหนึ่งครับ คอแพนโทเค็นสองใบ อืมทำอะไรอีกไหม ไม่ทำก่อนแล้วกัน นี่ ตีไปหมื่นเก้า อันนี้สิบสาม triple drive นะครับ ชุบ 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 front พลังครับ นี้ไปสองหมื่นห้านะครับผม แต่ทีนี้พอเข้าสู่ turn อีกฝ่ายเขาจะตีมานะ ก็จะกาดกาดประมาณนี้นะ สักสองสามใบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ โอเค turn ของเราจัว ได้เวลาที่เราจะบุกคืนแล้วนะครับ อ้าว เราน่าจะเจ็บอีกหนึ่งใบนะ อ่ะ เป็นใบนี้เป็นใบเจ็บละกัน อ่ะ ได้น่าจะเจ็บสัก dam หนึ่ง สอง dam ดี อ่ะ สอง dam ก็ได้ สอง dam ก็ได้ โอ้โห คนดูบอกลีลาจังวะแอดมินคนนี้ อ่ะ แล้วก็จั่วนะครับผม เออ ไม่น่าจั่วเลย persona ไรนะครับ จั่วหนึ่ง ทีนี้กินสามนะครับผม ชึบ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  อือฮึ เสร็จแล้วกด van นะครับ อีกความสามารถหนึ่ง by order นะครับผม โจเด พอแพนมาสองตัว นี่ลงแบบนี้ดีกว่า เสร็จแล้วก็ เล่นออเดอร์ไปนี่ นี่โซบาหนึ่งโอ้ย ไปสักไกลเลย อ่า สองตัวนี้ก็จะบวกอีกห้าพันนะครับผม จริงๆบนมือผมมี ไปนี้เราจะลงมาก็ได้นะครับ จะได้โถมบุกเยอะๆนะ นี่เราก็จะลงมา ปุ๊บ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  มังกรกระดูก อันนี้ผมก็จะเลือกบวกคีย์นะ เพราะมีพลังอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวเราลงอันนี้ก็ได้ เราบุกไปเลย อ่า เพราะเราเป็นตัวอย่างนะครับผม เราก็ จริงๆผมควรลงตัวนี้ก่อนนะ แล้วค่อยเล่นออเดอร์นะครับ เพราะว่ามันมัน เดี๋ยวสองตัวนี้มันจะไม่ได้บวกพลังนะ มันได้บวกแค่ห้าพันนะ พอดีมันไม่รู้ฝ่ายมันได้อะไรไง ก็เลยแบบเออตัดสินใจไม่ถูก แต่ว่าก็เล่น combo ชุดเนี่ยก็จะเป็น combo ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่มีตรงนี้นี่ แต่ combo หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่า จะได้แรงๆนะ ตัวนี้มีสองคีย์นะครับผม อันนี้ก็ตีออกไปก่อนเลย เพราะมันแรงโคตรๆ เอ่อ สิบห้าบวกไปอีกห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นห้านะครับ ตีไป ตู้ม นี้แวนตีนะครับ ชุบ ยี่สิบสามบวก หมื่นเป็นสามสามเนาะ โอ้โห น่าเสียดายนะ จะเรียกมาก่อน แล้วก็โซบะหนึ่งนะครับ ลุกไปนี้ก็บวกพลังไป นี้หนึ่ง สอง สาม มีสามใบก็บวกไปแค่ ห้าพัน นะครับผม แล้วก็ triple drive โจดิโจดิโจดิคีนะครับ โยนข้างนี้ครับ จะได้มีคีหนึ่งอ่ะแล้วข้างนี้ตี เอ้ยไม่ใช่ตี อันนี้ตีก่อนดีกว่าเพราะมันเบาสุด อันนี้จะเป็น สิบห้า บวกไป เอ่อหมื่นมั้งถ้าจำไม่ผิดหมื่นห้าก็เป็นสามหมื่นสองคี อันนี้โอ้เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เอ่อหมื่นห้าบวกแฟนเป็นห้าพันสองหมื่นบวกนู่นเป็นสองหมื่นห้า สองบวกหมื่นห้าบวกจากนี้อีกห้าพันเป็น สามหมื่นสามหมื่นบวกหมื่นเป็นสี่หมื่นสองคีบวกตัวนี้อีกหมื่นเป็นห้าหมื่นสองคีนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ combo อันนี้ อันนี้เราจะไม่ค่อยดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางที อาจจะต้องช้านิดนึง เพราะว่าขึ้นอยู่กับ deck อีกฝ่ายด้วย ไม่ใช่ติขึ้นอยู่กับมือเราด้วยนะครับ ว่ามีความพร้อมอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ถ้ามือเราพร้อมมีอะไรก็เรียกมังกรกระดูกมาช่วงต้นเกม แล้วก็ call plant token อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้จะเป็น ride แรกเนาะ ride แรกก็จะมี combo ประมาณนี้ เนี่ยก็ตีได้ละ แล้วก็ในหลุมก็มีออเดอร์สักสองใบอ่ะ ผมคิดว่า ทำได้ มันทำได้ประมาณเนี้ยทุกรอบเลยนะตอนผมเล่นอ่ะ แต่ตอนโชว์รอบนี้มันมือไม่ค่อยป๊อกเท่าไหร่นะครับผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ deck คราว ดีคราวเดียนะครับผม คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ ทักท้วงคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างอีกเหมือนกันนะครับผม ก็คิดถึงการ์ดไฟก็คิดถึงหมีการ์ดไฟด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ